เก่ง
ไม่เป็นไรพี่ติ๋วครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ลงจากทะเลมาลงจากปากน้ำมาเนี่ยเห็นพี่ติ๋วงมเอางมเอาได้ตั้งหลายตัวแล้วพี่ติ๋วมีเทคนิคไงครับในการหาหอยขาวเก่งๆพี่ติ๋วแล้วพี่ติ๋วได้ตัวใหญ่พี่ติ๋วโชว์
ไม่ส่วนมากมันชอบอยู่น้ำลึก
พี่ติ๋วโชว์หอยหน่อย
นี่
อ่าเห็นไหมของพี่ติ๋ว
ใหญ่มากเลย
หอยจานโจ้เหมือนลูกหอยสามตัวแต่ของพี่ติ๋วนี่ได้เป็นแม่หอยพ่อหอยเลยพี่ติ๋วมีเทคนิคไงครับ ในการหาหอยเนี่ยของพี่ติ๋วได้ตัวใหญ่อาจารย์โจ้อยากบอกเทคนิค
ไม่มันอยู่มันอยู่ลึกหน่อยหอยนี่นั้น
ครับ
แล้วตัวมันจะใหญ่ ถ้าอยู่เผินๆตัวมันไม่ย่อยเลย
สองตัวโอ้โอ้โอ้รักนะจุบจุบโอ้โอ้โอ้สองตัวสองตัวตัวใหญ่พี่ติ๋วเก่งมากครับหาได้สองตัวใหญ่เลย เอาพี่ติ๋วบอกเทคนิคเดี๋ยวบอกเทคนิคหน่อยครับพี่ติ๋ว
มันชอบอยู่น้ำลึก
แล้วพี่ติ๋วล้วงยังไงครับล้วงแคะแกะเกายังไง <laughs> พี่ติ๋วบอกหน่อยเร็ว
ต้องล้วงลึก
ล้วงลึกๆใช่ไหมครับโอ้สุดยอดมากพี่ติ๋วมาอาจารย์โจ้ถ่ายด้วย โอ้พี่ติ๋ว
อยู่ไหนอยู่ไหนไม่เห็น
<laughs> อยู่ไหนละของอาจารย์โจ้ ตอนนี้อาจารย์โจ้ข้างหน้าแล้วเก่งมากครับพี่ติ๋วอ่ะพี่ติ๋วเดี๋ยวอาจารย์โจ้ไปถ่ายพวกพี่รัตนะ
จ้าจ้าเชิญเลย
พี่ติ๋วหาไปเรื่อยๆอย่างน้อยๆคืนนี้เราจะได้อาหารจากธรรมชาตินะครับไม่มีสารเคมีนะครับเดี๋ยวเราไปทานกัน
ใช่
อ่านู่นพี่รัตพี่เอียดครับยังอยู่ไกลลับลี้ลับลือลับไกลเลยครับอยู่ตรงนั้นนะครับสังเกตไหมครับทะเลน้ำน้ำจังหวัดสตูลนะครับปากน้ำของจังหวัดสตูลเรายังมีความสมบูรณ์ของป่าโกงกาง ยังมีความสมบูรณ์ของอาหารทะเล ยังมีความสมบูรณ์ของธรรมชาติ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับ จะตอบโจทย์ให้เราได้รู้ว่า เป็นความโชคดีของกรุงจังหวัดสตูลนะครับที่มีทัศนียภาพที่สวย ที่มีทัศนียภาพที่สะอาดแล้วก็มีอากาศที่บริสุทธิ์แล้วก็มีอาหารทางทะเลที่จะทำให้พวกเราสามารถ รับประทานได้ตลอดรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ นะครับเห็นสังเกตไหมครับปากน้ำของบ้านเราสวยไหมครับสวยสวยไหมครับทะเลบ้านเรา
สวยมากค่ะ
ร้องเพลงหน่อยสิครับทะเล นั้นเป็นเหมือนถิ่นของเรา พี่รัฐคนสตูลโชคดีไหม พี่รัฐว่าคนสตูลโชคดีไหมครับ
จ้า โชคดี
โชคดีนะพี่รัฐเนาะ
ใช
ห่นึ่งมีอากาศที่ดีสองมีป่าโกงกางที่สมบูรณ์เนาะแล้วพี่เอียดอืม
ใช่ ใช่ป่าป่าสมบูรณ์มาก
ถามนิดนึงพี่หายตื่นเต้นยังเมื่อกี้นั่งเรือมา
เออ หายแล้วค่ะ <laughs> เตรียมจะไปเรือลากไปเที่ยวที่เพค่ะ
พี่แม่สิครับนี่ผลงานผลงานของพี่ผลงานของพี่รัฐอ้ายพี่รัฐทำไมเป็นลูกหอยล่ะจ้า ทั้งลูกทั้งพ่อของพี่ติ๋วได้แม่หอยพ่อหอยนะพี่ติ๋วขสัมพี่รัฐโชว์ผลงานหน่อยพี่รัฐได้กี่ตัวครับ
สองตัว
พี่รัฐได้สองตัวพี่พี่เอียด
เพิ่งหาได้เยอะมาก
เอียดว่าโอเคพี่เอียดแช่น้ำแล้วพี่รัฐเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับ
จ้า
เดี๋ยวพอ
ไปไปไปหาแถว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพอน้ำลงปั๊บเราไปกระโดดกันนะครับพี่รัฐ
จ้า
พี่เอียดหงเหินหงฟ้านะ
มาทางนี้เลยเดี๋ยว
หงเหินหงฟ้า
ไอ้นุ่นไม่มาหาแต่มันจะมาเล่นน้ำ
หงเหินหงฟ้า เก่งนะครับเก่งทุกท่านเก่ง พี่รัฐคิดถูกใช่ไหมครับมางานนี้ คิดถูก
แต่เสียดายว่าพาของมาเยอะเกินรู้แบบนั้นไม่ต้องพามาให้หนัก
บรรยากาศนี้หาซื้อไม่ได้เนาะต้องพาตัวเรามาเองเป็นไงพี่สุนีพรได้กี่ตัวครับ
ใช่ น้องไม่ได้สักตัวเลยค่ะถ่ายน้องเขา
พี่รัฐได้แล้วเหลือพี่คนเดียวพี่แงะเลย
เด้เด้ถ่ายน้องเขาบ้างอ่ะ
โอเค โอเคต้องขอบคุณทีมงานอ่านี่ครับ
อ่านี่ทีมงานค่ะ
โอ้น้องมาแป๊บเดียวเอง มาแป๊บเดียวเองครับอ่าพี่รัฐกำลังมาศึกษาวิธีการหาหอยน้องขอบคุณมากนะครับพาพวกพี่ๆมาตรงนี้แล้วก็ดูแล take care พี่สาวพี่โอเคเก่งมากกันครับทุกคนเห็นไหมครับแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่
เด้ได้ตัว
ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับหอยนี้นะครับถ้าเอาไปทำผัดฉากก็น่าจะอร่อยนะครับหรือว่าไปผัดตบกระเทียมใส่พริกใส่โหระพานะครับตามต้นตำรับของจังหวัดสตูลอร่อย วันนี้วันพระครับ <laughs> ลูกหอยลูกหอยของพี่ดีโชว์หน่อยพี่นี พี่นีภูมิใจมากเลยหาได้ลูกหอย <laughs> ถ้าถ้าพี่นีต้องหาอย่างนี้นะคะพี่นีขาอย่างนี้ก็เรียกว่าแม่หอย <laughs> ของพี่นีเรียกว่าลูกหอยกระจิ๊ดลิ้นมากเลย โอเคพี่นีมองกล้องหน่อยครับ
แล้วทำไมป้ารัฐได้แต่ลูกหอยนี่
ตอนนี้ ใช่พี่รัฐทำบาปได้น้อย <laughs> คนได้ลูกหอยแสดงว่าทำบาปไม่ค่อยขึ้นครับ แต่ลูกหอยลูกหอยนี้เราเราเรา
เยอะอาจารย์ตรงนี้นี่
อืมใช่เยอะมากเลยโอ้น้องๆเก่งมากเลยครับ
น้องต้องพามา
เรียกเรามาชี้เลย
อ่านะครับนี่ทีมน้อง
เดี๋ยวไปมาอีกไปน้อง
มาเล่น
ๆครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำพอมือกัน
อ๋อทีมน้องๆนะครับทีมน้องๆพาพวกพี่กันมาพานั่งเรือมานะครับ
เยอะได้แล้ว
อ่าลูกหอยใหญ่ขึ้นอีกหน่อยนึงของพี่นี <laughs> โอเคนะเดี๋ยวอาจารย์โจ้ขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนการการทำคลิปไว้มาเป็นในรูปแบบของภาพนิ่งบ้างนะครับนะ พี่พี่นี พี่รัฐ พี่แอด พี่เอ็ด พี่ติ๋ว เก็บแรงไว้หงเหินหงฟ้ากันบ้างนะครับ เก็บแรงไว้กระโดดหงหงหงเหินหงฟ้ากันบ้าง <laughs> โอเคนะ เดี๋ยวอาจารย์เจ้าขอปิดวิดีโอแค่นี้ก่อนสนุกไหมพี่นี สนุกมากเลยเนาะ หาหาโอกาสนี้ยาก